รอดตลาดพี่น้องมื้อนี้
โอ้ ไลฟ์สดอีกโอ้ย
รอดตลาดรอดตลาด รอดตลาดมื้อนี้ มารอตลาดพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรมีเบิดทุกอย่าง พ่อค้าขายลูกชิ้น ทุกอย่างนะพี่น้อง ของทุกอย่างของทุกอย่าง
สองสี่
เออพี่น้อง ตลาดนัดพี่น้อง อันนี้ขายลูกชิ้น อย่างพลาสติก ของพลาสติก มีทุกอย่างนะพี่น้อง ปลาปลาพลาสติก
ประมาณกะ
ของเหล่นร้านขายของเล่นพี่น้อง มีหลายอย่าง ของเล่นเล็กน้อย ทุกอย่างนะพี่น้อง
คงจะได้เอื้อยนี่นะ สิบเอ็ด
เอาเลยเด้ออย่าได้หยังเด้อเฒ่าเอ้ย แป๊บบ่ไปตีฮัดใกล้แน่
<laughs> เป๋างามๆพี่น้อง
แบ่งซ้ายก็บ่ได้แบ่ง เออ เออหลาย
เป๋าสวยๆ
เอาเอาเขาลืมเอาเงินให้เขาทำได้ ใจ
ขายของทุกอย่างนะพี่น้อง ของแช่เย็น ขายแช่เย็นพี่น้อง
ไปเจ็ดพันสอง เขา ไปขายสิบสอบเพราะว่ามื้ออื่น
พอ